13 13 Together มา ด้วยกัน ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มาพี่น้อง มื้อนี้ได้ นี่คันแทนาก็คือขั้วของกระเพาะวัวนะครับ อันนี้ลวกแล้วครับเด้อพี่น้อง นี่ 30 กีบ นี่ครับ คือลวกแล้วผ่านน้ำร้อนนี่ ก็คือลอกง่ายๆ อันนี้สุกแล้วครับ มากินนำกันพี่น้อง เดี๋ยวสิหั่นกันอยาก คันแทนาก็คือขั้วของกระเพาะวัว มาเด้อครับเด้อ ทั้งไกลทั้งไกล ทั้ง สปป. ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง เมียนมา คัมโบเดีย <coughs> ทั้งไต้หวัน ญี่ปุ่น เกาหลีเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกัน ฝั่งยุโรป อเมริกา เอเชีย มากินนำกันพี่น้อง Hello, my friend from all around the world, come join me today. I have a boiled cow stomach today. Let's eat delicious together. Xin chào anh em Việt Nam. <coughs> Đến ăn dạ dày bò luộc và nướng chấm ngon với nhau. มากินนำกันพี่น้อง เดี๋ยวขอหั่นกันด้วยครับ เป็นตาแซ่บนี่ อดบ่ได้ เดี๋ยว <laughs> มา ขอจัดจานก่อนพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไป มากินนำกัน อุ๊บ อุ๊บ อู้ อันนี้ 40 จวดยังไงพี่น้อง <laughs> มา ได้วัวเสียวเหนียวดมกับโซ่มาพี่น้อง มาจวดนำกัน อ้าย คันแทนา แซ่บมาก สะเดา นีม Rồi, sticky rice ข้าวเหนียว แซ่บหลายพี่น้อง ล้างสะอาดลวกสุกแล้วครับ ครับ ทำพิธีเหมือนเดิม บ่ได้มักย่องกินนะพี่น้อง มักอีหลี ห้า เจ็ด สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 13 คุยกันต่อ มา ด้วยกัน นอนหลับบันตัวเอ้ย เผ็ดอยู่เด้อครับพี่น้อง จะมักกิน หวาน เมื่อที่ไปซื้อตามห้างขาวๆ พี่น้อง เดี๋ยวลวก ลวกแล้ว สุกละ Already cooking this one. A cow stomach. เอา ฟ้าใสลมแรงมากพี่น้องมื้อนี้ ฟ้าสวยงาม ครับ ครับ แดดดีไรพี่น้อง ที่หนองคายตอนกลางคืนนี่เย็นลมเย็นดีดีพี่น้อง กำลังจะเย็นกำลังจะหนาวแต่ว่ากลางเว้นหนูกลางวันเนี่ย ร้อนสุดสุด ครับ เอาเลยเอาเรือบิด มันอันเอียวติ๊กกว่าตัว หู แซ่บ ผักกาดหินพี่น้อง ข้าวทอง แซ่บหลาย หน้าบ้านที่ถนนก็เสียงดังนะครับแล้วเพื่อนเพิ่นแก้เข่า ช่วงนี้เป็นเกี่ยวเข่าเนาะดูดเข่า แซ่บหลาย พอแล้วข้าว ผมกินข้าวเหนียวไม่เยอะครับพี่น้อง แค่นี้ก็อ้วนละ หูแซ่บ ไป ลม มา บ่ได้พี่น้องนะ I'm not finished. I will keep for next clip. มา ครับ ครับ สุดยอดพี่น้องอะ มื้อนี้ผมพอส่ำนี้พี่น้องนะ มื้อหน้าผมมื้อเด็ดมื้อแซ่บมากินให้เบิ่งใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย Ciao, ciao, auf Wiedersehen, บ๊ายบาย ครับ เนียว Love you all, love you Vietnam บ๊ายบาย บ๊ายบาย.